ไป
95บ่น้ำมันหนึ่งชิ้นทอด
เพราะละแม่คือหอมแท้ ไม่น่าล่ะถึงหอม ใช่ไหม ใช่อะไร
สวัสดีครับโอ้
ใช่อันนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับแม่หนึ่งครับแล้วก็ผู้ใหญ่ในทีมงานครับบางคนก็ไม่ประสงค์ออกนาม
หนูจะกินอยู่บอโรตี ไปพาพี่เขาเข้า เดี๋ยวเรา
จะเข้าในใช่ไหมครับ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 
เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรถผ่านเดี๋ยวเผื่อทีมงานเขาทำงาน
ใช่ครับ